ยอมการเดินทางครับ ทีมงานเจ้าทันครับทีรี่เลย ทีรี่นะครับทีรี่ครับ การเดินทางจังหวะแรกถือว่าไปได้ดีนะครับผมทีมงานเจ้าทัน สุดยอดมากๆครับทีมงานเจ้าทันบางนี้นะครับผม
ไปดีๆอย่าบอกหัวหน้า
ดีครับดีครับ รอลุ้นที่ระบบสัมผัสข้อนะครับทีมงานเจ้าทันนะครับจังหวะแรกถือว่าไปได้นะครับ สุดยอดของการเดินทางครับทีมงานเจ้าทันบ้างนี้ ปีตัวเขาหลังเมฆไปนะครับทีมงานเจ้าทันนะครับผม
ไปดีๆได้เลย
รอลุ้นครับมากน้อยเพียงไรโปรดติดตามครับทีมงานเจ้าทันครับ
ไปไป
สุดยอดมากๆนะครับผมรอลุ้นครับมากน้อยเพียงไรโปรดติดตามครับเจ้าทัน สปีดตัวขลังเมฆไปนะครับ ทีมงานเบิกฟ้านครแกครับ หางนอกเลยนะครับเบิกฟ้านครแก้บางนี้นะครับ หางขาดเลยนะครับบอกไปบางนี้นะครับนอกหางนะครับผม หางขาดจำโคนเลยนะครับเบิกฟ้านครแก่นะครับผมผ่านแล้วผ่านเลยนะครับมือนี้นะครับ กำลังใจในโอกาสต่อไปนะครับทีมงานเบิกฟ้านครแก่ ชันครับ
เอ้ยขึ้นแล้ว จอมราชัน ราคาเสียที่แล้ว องศาก็บ่งาม ทำดีที่สุดแล้วนะครับ
เขาเมฆไปนะครับ จอมราชันนะครับลำดาบเขาเมฆนะครับผม